กรมอุตุพยากรณ์อากาศ เจ็ด วันข้างหน้าวันที่ ยี่สิบเก้า ตุลาคมถึงวันที่ สี่ พฤศจิกายนนี้เตรียมรับมือฝนถล่มหนักอีกระลอก ลมกระโชกแรงเปิดข้อควรระวังก่อนฝนลดลง วันที่ ยี่สิบเก้า ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก กรมอุตุนิยมวิทยา ลักษณะเช่นนี้ทำให้ประเทศไทยยังคงมีฝนฟ้าคะนอง โดยมีฝนตกหนักบางแห่งในภาคตะวันออกและภาคใต้ สำหรับบริเวณทะเลอันดามันและอ่าวไทยทะเลมีคลื่นสูงประมาณ หนึ่ง เมตร บริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่า สอง เมตร ส่วนในวันที่ สามสิบ ตุลาคมถึงวันที่ สี่ พฤศจิกายน หกสิบหก บริเวณความกดอากาศสูงหรือมวลอากาศเย็นอีกระลอกหนึ่งจากประเทศจีนจะแผ่ลงมาปกคลุมประเทศไทยตอนบนและทะเลจีนใต้ ในขณะที่ลมตะวันออกแอและลมตะวันออกเฉียงเหนือพัดปกคลุมอ่าวไทยและภาคใต้ทำให้ประเทศไทยตอนบนมีฝนฟ้าคะนองกับมีลมกระโชกแรงเกิดขึ้นได้บางพื้นที่ในระยะแรก หลังจากนั้นฝนจะลดลงส่วนภาคใต้มีฝนเพิ่มขึ้นและมีฝนตกหนักบางแห่ง สำหรับบริเวณอ่าวไทยตอนล่างมีคลื่นสูง หนึ่งถึงสอง เมตร บริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่า สอง เมตรตลอดช่วง ข้อควรระวังขอให้ประชาชนบริเวณภาคตะวันออกและภาคใต้ระวังอันตรายจากฝนตกหนักและฝนที่ตกสะสมซึ่งอาจทำให้เกิดน้ำท่วมฉับพลันและน้ำป่าไหลหลาก โดยเฉพาะพื้นที่ลาดเชิงเขาใกล้ทางน้ำไหลผ่านและพื้นที่ลุ่ม รวมทั้งเพิ่มความระมัดระวังในการสัญจรผ่านบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองไว้ด้วย ตลอดช่วง ส่วนในช่วงวันที่ ยี่สิบเก้าถึงสามสิบเอ็ด ตุลาคม ประชาชนบริเวณประเทศไทยตอนบนระวังอันตรายจากฝนฟ้าคะนองลมกระโชกแรงโดยหลีกเลี่ยงการอยู่ในที่โล่งแจ้งใต้ต้นไม้ใหญ่และป้ายโฆษณาที่ไม่แข็งแรงที่จะเกิดขึ้นไว้ด้วยส่วนชาวเรือควรเดินเรือด้วยความระมัดระวังและหลีกเลี่ยงการเดินเรือในบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองไว้ด้วย ตลอดช่วง คาดหมายอากาศรายภาคระหว่างวันที่ ยี่สิบเก้า ตุลาคม ลบสี่ พศจิกายนพศศาลา สองพันห้าร้อยหกสิบหกภาคเหนือในช่วงวันที่ สามสิบถึงสามสิบเอ็ด ตุลาคม หกสิบหก มีฝนฟ้าคะนองร้อยละ สี่สิบถึงหกสิบ ของพื้นที่กับมีลมกระโชกแรงบางแห่งส่วนในวันที่ หนึ่งถึงสี่ พฤศจิกายน หกสิบหก มีฝนฟ้าคะนองร้อยละ สิบถึงยี่สิบ ของพื้นที่ลมตะวันออกเฉียงเหนือความเร็ว สิบถึงยี่สิบ กิโลเมตร ชั่วโมง อุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบเอ็ดถึงยี่สิบหก องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด สามสิบถึงสามสิบหก องศาเซลเซียสภาคตะวันออกเฉียงเหนือในช่วงวันที่ ยี่สิบเก้าถึงสามสิบ ตุลาคม หกสิบหก มีฝนฟ้าคะนองร้อยละ สี่สิบถึงหกสิบ ของพื้นที่กับมีลมกระโชกแรงบางแห่งส่วนในวันที่ สามสิบเอ็ด ตุลาคมถึงวันที่ สี่ พฤศจิกายน หกสิบหก มีฝนฟ้าคะนองร้อยละ สิบถึงยี่สิบ ของพื้นที่ลมตะวันออกเฉียงเหนือความเร็ว สิบถึงยี่สิบห้า กิโลเมตร ชั่วโมง อุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบสองถึงยี่สิบหก องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด ยี่สิบเก้าถึงสามสิบห้า องศาเซลเซียส ภาคกลางในช่วงวันที่ สามสิบถึงสามสิบเอ็ด ตุลาคม หกสิบหก มีฝนฟ้าคะนองร้อยละ สี่สิบถึงหกสิบ ของพื้นที่กับมีลมกระโชกแรงบางแห่งส่วนในวันที่ หนึ่งถึงสี่ พฤศจิกายน หกสิบหก มีฝนฟ้าคะนองร้อยละ สิบถึงสามสิบ ของพื้นที่ลมตะวันออกเฉียงเหนือความเร็ว สิบถึงยี่สิบห้า กิโลเมตร ชั่วโมง อุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบสองถึงยี่สิบหก องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด สามสิบสองถึงสามสิบห้า องศาเซลเซียส ภาคตะวันออกในช่วงวันที่ สามสิบถึงสามสิบเอ็ด ตุลาคม หกสิบหก มีฝนฟ้าคะนองร้อยละ สี่สิบถึงหกสิบ ของพื้นที่และมีฝนตกหนักกับมีลมกระโชกแรงบางแห่ง ส่วนในช่วงวันที่ หนึ่งถึงสี่ พฤศจิกายน หกสิบหก มีฝนฟ้าคะนองร้อยละ สิบถึงสามสิบ ของพื้นที่ ลมตะวันออกเฉียงเหนือความเร็ว สิบห้าถึงสามสิบ กิโลเมตร ชั่วโมงทะเลมีคลื่นสูงประมาณ หนึ่ง เมตร บริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่า สอง เมตร อุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบสามถึงยี่สิบหก องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด สามสิบเอ็ดถึงสามสิบห้า องศาเซลเซียส ภาคใต้ ฝั่งตะวันออก ในช่วงวันที่ ยี่สิบเก้า ตุลาคม ถึงวันที่ สอง พฤศจิกายน หกสิบหก มีฝนฟ้าคะนองร้อยละ หกสิบถึงแปดสิบ ของพื้นที่และมีฝนตกหนักบางแห่งลมตะวันออกความเร็ว สิบห้าถึงสามสิบห้า กิโลเมตร ชั่วโมงทะเลมีคลื่นสูง หนึ่งถึงสอง เมตร บริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่า สอง เมตร ส่วนในช่วงวันที่ สามถึงสี่ พฤศจิกายน หกสิบหก มีฝนฟ้าคะนองร้อยละ สี่สิบถึงหกสิบ ของพื้นที่ลมตะวันออกความเร็ว สิบห้าถึงสามสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลมีคลื่นสูงประมาณ หนึ่ง เมตร บริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่า สอง เมตร อุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบสองถึงยี่สิบห้า องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด สามสิบเอ็ดถึงสามสิบห้า องศาเซลเซียส ภาคใต้ ฝั่งตะวันตก ในช่วงวันที่ ยี่สิบเก้า ตุลาคม ถึงวันที่ สอง พฤศจิกายน หกสิบหก มีฝนฟ้าคะนองร้อยละ หกสิบถึงเจ็ดสิบ ของพื้นที่และมีฝนตกหนักบางแห่งส่วนในช่วงวันที่ สามถึงสี่ พฤศจิกายน หกสิบหก มีฝนฟ้าคะนองร้อยละ สี่สิบถึงหกสิบ ของพื้นที่ลมตะวันออกความเร็ว สิบห้าถึงสามสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลมีคลื่นสูงประมาณ หนึ่ง เมตร บริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่า สอง เมตร อุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบสามถึงยี่สิบหก องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด สามสิบเอ็ดถึงสามสิบห้า องศาเซลเซียส กรุงเทพและปริมณฑลในช่วงวันที่ สามสิบถึงสามสิบเอ็ด ตุลาคม หกสิบหก มีฝนฟ้าคะนองร้อยละ หกสิบถึงเจ็ดสิบ ของพื้นที่กับมีลมกระโชกแรงบางแห่งส่วนในช่วงวันที่ หนึ่งถึงสี่ พฤศจิกายน หกสิบหก มีฝนฟ้าคะนองร้อยละ ยี่สิบถึงสามสิบ ของพื้นที่ลมตะวันออกเฉียงเหนือความเร็ว สิบถึงยี่สิบห้า กิโลเมตร ชั่วโมง อุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบสี่ถึงยี่สิบเจ็ด องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด สามสิบสองถึงสามสิบหก องศาเซลเซียส